คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวในการเชื่อมต่อลำโพง Defunc นะครับ Home ระบบ Multi Room นะครับพอดีเพื่อนๆบอกว่าช่วยทำคลิปในเรื่องของการเชื่อมต่อระบบ Wi-Fi ให้ดูหน่อยว่าทำยังไงนะครับ ผ่านแอปยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูเป็นแนวทาง guideline นะครับ ตัวนี้ผมเคยเชื่อมต่อมาแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องทำการ reset นะครับ ตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับทรงกลมนะครับ ด้านหลังก็จะมี เป็นอะแดปเตอร์นะครับสำหรับเสียบนะครับ นะครับ จะเห็นว่านะครับผมให้ดูนะครับ ตรงนี้ครับจะมีรูอะแดปเตอร์นะครับสำหรับเสียบแล้วก็ตรงนี้รูเล็ก ๆ ตรงนี้ครับในการ reset นะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบให้ทำการ reset ก่อนนะครับ อันนี้ผมจะ reset เครื่องนิดนึงนะครับ กดเข้าไปเอาเข็มหมุดนะครับ ที่ลงไปที่รู กดเข้าไป
Factory data has been reset.
อ่ะโอเคตอนนี้ผม reset แล้วนะครับ เมื่อทำการ reset นะครับ เครื่องก็จะ พร้อมที่จะทำการเชื่อมต่อละ เราอันดับแรกนะครับ เราต้องล็อกอิน Wi-Fi ในบ้านเราก่อนนะครับ เราใช้ Wi-Fi อะไรเราก็ล็อกอินนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเชื่อมต่อกับแอป Defunc ตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับเป็นแอป Defunc เข้าไปใน search ไปได้เลยนะครับ โหลดมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ทีนี้พอเราเข้าแอปนะครับ มันจะทำการค้นหานะครับ
Now in setup mode. Follow the instructions in your device's companion app.
อ่าอันนี้มันให้เรา add ลำโพงครับเราก็ add เลยครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะเป็น Defunc ผมว่าค่อนข้างเชื่อมต่อง่ายนะครับ ครับ ก็จะเป็นการบอกอะไรตามตามทำตามหน้าแอปได้เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ กด next ไปนะครับ เห็นครับ ตอนนี้ไฟก็จะ มีตรงนี้กระพริบนี่ครับ สีแดงนะครับ ก็จะไปบอกชื่อลำโพงนะครับ ว่าตัวนี้เป็นรุ่นตัวเล็กนะครับ Defunc Home Small นะครับ ตอนนี้กำลังค้นหาอยู่นะครับ อันนี้ก็ผมเห็นมันจะขึ้นเลยครับว่าเป็น Wi-Fi ของที่บ้านนะครับ
Connected to Wi-Fi.
เห็นไหมครับจะมีเสียงแล้วว่า connecting Wi-Fi เรียบร้อยนะครับ เป็นเครื่องหมายถูกนะครับ successful นะครับ ก็กด next ไปนะครับ ก็รอสักพักหนึ่งนะครับ กำลังทำการเช็คเฟิร์มแวร์อยู่นะครับ เมื่อมันเข้ามาแล้วมันก็จะถามว่าเราจะให้เปลี่ยนชื่อหรือเป็นอะไรแล้วแต่นะครับ จะมีชื่อหลักๆด้วยนะครับ แต่ว่าเอาชื่อเดิมของมันนะครับ เราก็กด next ได้เลยนะครับ อันนี้เขาก็จะถามว่าเราจะตั้ง ตัว Alexa ด้วยไหมครับ พอดีผมไม่ค่อยได้ใช้เลยเรื่องคำสั่งเสียงนะครับ ผมก็ผ่านไปเลยแล้วกันนะครับว่าไม่เอานะครับ ยังไม่ยังยังไม่ใช้ตอนนี้นะครับ ก็ไม่นะครับ ขอบคุณอะไรเงี้ยครับ เราก็เข้ามานะครับ จะเห็นว่าหน้าแอปนะครับ ก็จะขึ้นว่า เป็นตัว Defunc Home นะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นว่า Wi-Fi นะครับ ในเรื่องของการเชื่อมต่อเราเป็น Wi-Fi แล้วเราสามารถที่จะ เข้าไปในเรื่องของตัวเอ่อเขาเรียกว่า service ของตัวลำโพงนะครับ ตรงนี้นะครับ Audio นะครับ ซึ่งหน้าแอปก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเนี่ยครับ จะเห็นว่ามีหลากหลายเลยครับ หลักๆ คนก็จะมักใช้แบบเอ่อประเภทว่า Apple Music ก็สามารถที่จะ connect ได้เลย Spotify นะครับ Tidal ก็สามารถทำได้นะครับ เราสมมุติที่จะเอ่อมีบัญชีอยู่แล้วก็สามารถที่จะใส่เมลเข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเป็น Spotify แล้วกันนะครับนะครับ ผมก็จะมี Spotify อยู่นะครับ ก็เปิดไป มันจะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะขึ้นมาหน้าที่เรา connect ไว้เลย แล้วก็ไปเลือกที่ตัวลำโพงนะครับ ตรงนี้ครับจะมีให้เลือกนะครับนี่ครับ ผมก็จะลองเปิดให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้คือยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ อันนี้ผมเล่นผ่านมือถือมือถือเฉยๆนะครับ แต่ว่าให้เราไปกดตรงนี้นะครับ ตรงรูปลำโพงนะครับ
Time is barely
นะฮะขึ้นคำว่าจะมีชื่อนะครับ Defunc Small ครับ ผมก็เลือก ทีนี้มันก็จะ
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
เสียงก็จากลำโพงละ
Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
เราสามารถไป control
And on and on we'll go,
หน้าแอปนะครับ อันนี้ผมก็ดูแล้วครับเข้าผมไปที่หน้าแอปของ Defunc ไปที่ speaker นะครับ
through the wastelands, through the highways,
ก็สามารถที่จะไปตั้งค่าเสียงได้นะครับ
till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on.
เรายังสามารถที่จะไปตั้งค่า อี คิว ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีโหมด อีคิว นะครับ ก็สามารถที่จะไปตั้งค่าได้ ปรับเบสได้ ปรับแหลมได้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะครับ
On we'll go.
ลองฟัง
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest.
ครับตัวลำโพงนะครับเอ่อ Defunc นะครับ ตัวนี้ข้อดีคือยังสามารถที่จะไป connect เชื่อมต่อกับระบบของเอ่อ Multiroom ครับของ Audio Pro ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ แต่ว่าเราต้องเชื่อมเอ่อตัว Defunc นั้นเข้ากับแอปหลักก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ อ่ะอันนี้ผมจะทำการเชื่อมต่อให้ดูนะครับว่าตัว Audio Pro สามารถใช้ร่วมกับ Defunc ได้ยังไงผ่านแอปนะครับ โดยใช้ตัวหลักก็คือตัวแอป Audio Pro นะครับ อ่ะผมจะเข้าไปที่หน้าแอป Audio Pro ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นว่า search ขึ้นมานะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ จะมีตัว Audio Pro ขึ้นมาด้วยครับ สี่สิบ คือแอปหลักของเขานะครับ แล้วก็จะมีตัว Defunc ขึ้นมานะครับ อ่ะทีนี้ผมจะให้มันเล่นพร้อมกัน เข้าร่วมกลุ่มกัน ที่เราใช้ตัว Audio Pro เป็นหลักนะครับ เข้าไปที่ตัว เลือกเข้ากลุ่มนะครับ เห็นไหมครับจะมีขึ้นชื่อมานะครับ อ่าเราก็กดเลือกอ่า Defunc เข้าไปในกลุ่มนะครับ กด done ทีนี้มันก็ success นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้มันเข้ามาอยู่ในกลุ่มเดียวกันละ ก็จะมีตัว group volume นะครับ แต่ว่าตัวการปรับ อี คิว นั้นตัวรองจะไม่สามารถที่จะปรับได้นะครับ พอเราไปแตะที่ตัว Defunc จะขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือจะไม่สามารถที่จะไปตั้งค่าได้ แล้วก็ตั้งแต่ทีแรกเลยนะครับ แล้วก็ตัว อี คิว หลักก็จะไปตั้งที่ตัว ตัวหลักที่ตัวที่ C ซี สิบ ที่ผมตั้งไว้ที่ Audio Pro นะครับ อ่ะทีนี้ก็จะเป็นเสียงใครที่ของใครของมันนะครับใน อี คิว นะครับ ผมจะลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้จะมีตัวรูปลำโพงนะครับ อ่ะแล้วก็กดเหมือนเดิมที่เมื่อกี้ทำนะครับ เห็นไหมเข้าไปเลือกที่ตัว Audio Pro เห็นไหมจะเป็นรูปลำโพงคล้ายๆซ้อนกันนะครับอ่านี่ครับเป็นตัว Multiroom ในการเชื่อมต่อนะครับ หลายๆตัวแล้วนะครับ ก็ไปเลือกนะครับ ก็จะขึ้น ทีนี้ผมจะลองเล่นให้ดูนะครับ สามารถไปตั้งเสียงแยกได้นะครับ อันนี้จะดังสองตัวนะครับ เราจะดังเอาสมมติผมจะเอาให้เอ่อตัว สี่สิบ ดังนะครับ
On our side. I don't wanna waste what's left.
อ่ะผมเบา สี่สิบ ผมจะให้ตัว Defunc ดัง
Storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna wait. And on
เราสามารถตั้งให้มัน balance แล้วก็เป็นกรุ๊ปได้
we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun
อ่ะ ถ้าดังกรุ๊ปนะครับ
rays.
ก็จะปรับดังพร้อมกัน
And on we'll go through the wastelands.
นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามีการตั้งค่านะครับ เราสามารถที่จะเป็นเลือกในลำโพงแต่ละตัวนะเป็นเสียงซ้ายเสียงขวาได้นะครับหรือว่าเป็นแยกเป็นสเตอริโอได้เลยนะครับ ก็เราก็ไปกดเลือกสมมติเราต้องการให้ตัว Audio Pro เป็นเสียงซ้าย แล้วก็ตัว Defunc เป็นเสียงขวานะครับ ก็จะเป็นแยกสเตอริโอในตัวแล้วนะครับ เราก็ปรับเอาอย่างเอาดังยังไงยังไงก็ปรับประมาณนี้ได้เลยนะครับ ตั้งค่าเป็นปกติก็ได้นะครับ สามารถเลือกแยกอิสระได้เลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็น guideline นะครับ อันนี้ผมอยู่ที่ที่ทำงานนะครับ ผมเชื่อมต่อตัวเอ่อ Defunc กับ Audio Pro ไว้หลายตัวเลยนะครับ เนี่ยครับ จะเห็นว่าสามารถที่จะ connect กลุ่มได้นะครับ อันนี้ผมเชื่อมต่อไว้ประมาณเอ่อหกเจ็ดตัวนะครับ ประมาณ ห้าหก ตัวนะครับ โดยประมาณนะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ ว่ามันสามารถที่จะเชื่อมต่อได้เป็นกลุ่มแบบว่าเยอะเลยนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ผมก็จะไปเล่นที่ Spotify เหมือนเดิมนะครับ อ่า อันนี้ผมจะเข้าไปเลือกอย่างที่เดิมครับ คือเลือกที่ตัวลำโพงนะครับ เข้าไปที่แตะมันจะเป็นกรุ๊ปขึ้นมาเลยนะครับ ว่าเต็มเลยนะครับ แต่ว่าผมเชื่อมต่อกับตัวนี้ไว้นะครับ เป็นตัวกรุ๊ปนะครับ อ่า เห็นไหมจะเป็นรูปลำโพงซ้อนกันอย่างนี้นะครับ ผมเลือก เดี๋ยวผมจะเล่นนะครับ อ่าตอนนี้เพลงเล่นแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะครับ ไปปรับเสียงที่ อ่านี่ครับเห็นไหมครับ จะเล่นแล้วนะครับ ผมปรับเสียงที่กรุ๊ปนะครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
อ่าอันนี้คือเสียงมัน เอ่อ
I don't wanna waste what's left.
ยังออกตัวนี้อยู่นะครับ เห็นไหมครับ
The storms we chase are leading us.
อ่าผมจะให้ดูในแอปนะครับ ในแอปนี้ก็คือจะมีอ่าหลายตัวนะครับที่ผมตั้งไว้นะครับ
No, I don't wanna
เนี่ยครับ เห็นไหมครับ นี่ผมเชื่อมต่อไว้ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นกลุ่มเดียวกัน เดี๋ยวผมจะไปให้เอ่อดูแนวเสียงครับที่ผมเปิดไว้นะครับ ไล่ให้ดู
Through the wastelands,
อ่า อันนี้คือหนึ่งตัวนะครับ ให้ดู
Till my shadow turns to sun
แล้วก็จะเป็น
And on and on we'll
อันนี้คือเห็นไหมเสียงออกนะครับ
through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
นี่ครับ อ่าเห็นไหมครับ นะนะครับ อ่านะครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ
Along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no
แล้วก็อันนี้
rest.
เป็น Party Box นะครับหนึ่งสองศูนย์นะครับ แต่ว่าผมเชื่อมต่อผ่านตัวลิงก์ไว้นะครับ
To create a
เนี่ยครับ เป็นตัวลิงก์นะครับ ผ่าน เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ก็เลยทำให้ ช่วยในการเสริมเบสนะครับ ไม่มีอะไรครับ เหมือนเป็นดอกซับนะครับ
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun
ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดู อ่า เห็นไหมครับ
Through the
มันจะดังครอบคลุมเลยนะครับ
highways, and on and on we'll go.
ก็เป็นแนวทางประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับการเชื่อมต่อกับ Defunc กับ Audio Pro นะครับ โดยใช้ Audio Pro เป็นหลักนะครับ สามารถรองรับการเชื่อมต่อแบบ Multi Room ครอบคลุมผ่านวง แลน Wi-Fi เดียวกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ